คือมันมาแก้แก้ lag จริงครับ ตอนเข้าเกมปกติผมจะกระตุกนะครับผม ปกติตอนเข้าเกมผมจะกระตุกนะครับผม มันจะมีอาการกระตุก แต่ตอนนี้มันหายแล้วครับ ผมบอกเลยให้ทุกคนอัพเวอร์ แบบลองตั้งลองแบบลองไอ้นี่ใหม่ไง คือแบบผมมาลองใหม่ ลอง BlueStacks ใหม่ ห้าจุดเก้า นะครับผม
I'm the leader of the pack.
ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตก็สามารถเข้าไปอัปเดตได้เลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่เลยนะครับว่า ตอนนี้ผมเจอ Boost เอ้ยผมอัพ BlueStacks เป็น ห้าจุดเก้าจุดศูนย์ แล้ว เดี๋ยวเรามาดู BlueStacks ใหม่กันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนี่มันมีการขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือแบบโอ้โห แก้ไขหน้าต่างก็คือเหรอ คือ อ่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> มันขึ้นมาใหม่ไง อ่าลองปักหมุดดู ปักหมุดก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรวะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ อ่า มาดูตั้งค่านะครับ ผมเห็นสีแดงมันขึ้นก็คือตรงนี้มันก็มาแจ้งเตือนนะครับว่า ตรวจสอบ disk format อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเก่าอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเช็ค format เดี๋ยวค่อยเช็คนะครับพอเช็คก็เขาจะบอกว่าเริ่ม disk format ไม่ได้กรุณาเคลียร์พื้นที่อย่างน้อย ยี่สิบเก้า กิกหูเยอะมาก มาเดี๋ยวเรามาอัปเดตว่า BlueStacks ใหม่มีอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้อัปเดตนะผมอัปเดตให้ดูเลย อันนี้สามารถมาเคลียร์พื้นที่จัดเก็บได้นะครับผม อันนี้ก็มาเคลียร์จัดเก็บได้เลยนะครับสำหรับใครที่จะเคลียร์เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตั้งค่ากันเลยนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ จากที่บอกไปครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง อืม หน้าตาไม่เปลี่ยนแปลง เหมือนเดิมเป๊ะ แต่เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมดูว่ามันจะแหลกหรือเปล่า เดี๋ยวลองดู ว่าอัพมาใหม่แล้วก็น่าจะดีขึ้น โอเค เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับผม มาดูกันว่าเขาจะแก้ไขปัญหาตรงไหนบ้าง อ่า ทุกคนผมแนะนำให้ทุกคนไปอัพเวอร์ชันใหม่นะครับผม แนะนำเลยนะครับ ทุกคนเลยที่ให้ไปอัพ อันนี้ผมจะปรับตั้งค่าของผมนะครับ ที่ผมบอกไปในการตั้งค่าคลิปที่แล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นการ์ดจอสีเขียวนะครับ ก็ให้ไปไม่ใช่สีเขียว NVIDIA ของ NVIDIA นะครับ ค่ายเขียวนะครับ ก็คือไปถ้าเราไปปรับตั้งค่าตามคลิปล่าสุดของผมได้เลยนะครับผม ที่ผมจะบอกว่ามันแล้วภาพมันจะแบบออกจะเงาเงาดำๆนิดนึง แต่ว่าภาพมันจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่าก็สามารถเล่นได้แบบลื่นไหล อืม อ่า มีคนจะหนึ่งหนึ่งพอดี อยากหนึ่งหนึ่งจัง นี่ท้าไปเลย เราท้าไปเลยครับ มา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  เราท้าไปเลยแล้วกัน
Level up!
แบบลองตั้ง ลองแบบ ลองไอ้นี่ใหม่ไง คือแบบผมมาลองใหม่ ลอง BlueStacks ใหม่ ห้าจุดเก้า นะครับผม
I'm the leader of the pack.
ใครที่ ยังไม่ได้อัปเดตก็สามารถเข้าไปอัปเดตได้เลย เออ สำหรับใครที่บอกว่าอยากเล่นเวอร์ชันเก่านะครับผม สำหรับใครที่บอกว่าอยากเล่นเวอร์ชันเก่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมบอกว่า add มาก่อนเวอร์ชันเก่าผมมีให้นะครับผมเออใครอยากได้ครับบอกว่าอยากเล่นเวอร์ชันเก่าเออมาขอได้ครับผมส่งให้ได้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตอนนี้ผมมีแค่เวอร์ชันอ่ะ BlueStacks เก่า BlueStacks ห้าเก่าอัปเดตมาแรกๆก็ดีอยู่นะถือว่าดีนะ เนี่ยผมมีมีเวอร์ชัน ห้าจุดหก ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดแปด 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 นี่ครับใครที่อยากดักได้ก็ทักมาขอได้ เวอร์ชันเก่าใครอยากลองเอาไปเล่นนะแต่อันนี้ผมแนะนำให้เล่นเวอร์ชันใหม่มากกว่าเวอร์ชันเก้า โอเคคนเมื่อกี้เขาชื่ออะไรนะ คนนี้ปะ คาร์ไซโอ โอเคได้ละ เดี๋ยวผมสร้างแป๊บ อ่าเดี๋ยวผมสร้างเล่นด้วยกันดีกว่า มา นี่เลยโค้ดนี่เลย เดี๋ยวลองสร้างห้องแป๊บนึงบัตรฟ้าได้เหลืออยู่ ไอ้นี่เขาก็รีบจังเลยอ่าเหลือบัตรฟ้าอยู่ใบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูตั้งค่าใหม่นะ โอเคผมสร้างมาแล้วทุกคนดูแล้วกัน มาก็คือเล่นเลยเข้ามาอัปเดตปุ๊บก็เล่นเลยลอง BlueStacks ใหม่ ไม่หน่วงนะครับไม่ไม่มีอาการหน่วงใดๆทั้งสิ้นเลย ใครใครอยากนี่ก็ นั่นแหละครับ ใครอยากอัปเดตก็อัปเดตเลยนะครับผม เออหายด้วยนะครับ เวอร์ชันนี้ผมบอกเลยว่าเวอร์ชันนี้จะมาแก้ไขในการกระตุกตอนเข้าเกมนะครับสำหรับเวอร์ชัน ห้าจุดแปด เฮ้ยไม่แต่งตัวเหมือนผมด้วย แต่งตัวเหมือนผมด้วยทุกคนไม่แต่งตัวเหมือนผมอะ <laughs> อย่างฮาเลย นี่เอ๋ย อ่ะทุกคนผมจะบอกเลยนะครับว่ามันคือมันมันแก้แหลกนะครับผม คือมันมาแก้แก้แหลกจริงครับตอนเข้าเกมปกติผมจะกระตุกนะครับผม ปกติตอนเข้าเกมผมจะกระตุกนะครับผมมันจะมีอาการกระตุกแต่ตอนนี้มันหายแล้วครับ ผมบอกเลยให้ทุกคนอัพเวอร์ชันเก้านะครับโคตรดี มันจะมาแก้กระตุกตอนเข้าเกมครับหรือว่าเกมค้างนะครับ โอ๊ย แตกเฉย โอเค เดี๋ยวทุกคนไปดูภาพไฮไลท์กันเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะปิดไมค์ละ เพราะว่าโทรศัพท์วางอยู่มันผมเล่นไม่ถนัด โอเคผมปิดไมค์แล้วก็ไปฟังเพลงแล้วก็ดูไฮไลท์กันนะครับว่าแหลกหรือเปล่า แต่ที่ผมบอกเลยก็คือมันแก้กระตุกนะครับผม แก้กระตุกแก้หน่วงนะครับ จริงๆเลยก็คือเวอร์ชันนี้ดีมากครับ ให้ทุกคนอัปเดตเลยนะครับผม